คนรอมันไม่เคยท้อนะ รอกลับไปหาเธอที่รัก ราตรีที่มีเธอจันทร์ฉันรอวันนั้นไปพบเธออีกครั้ง เธอเองจะเป็นยังไงนะ จับปืนยืนตรงรอคำนับ มันเป็นหน้าที่ของฉันคนอยู่ทางนั้นคิดถึงกันหน่อยนะ คิดถึงบ้างไหมในวันที่จาก อยู่ที่ไหนก็ไม่เคยห่าง จนวันนี้ได้รู้ทุกอย่าง ความคิดถึงนั้นมันลำบาก ในวันนี้เธอคงไม่รู้ ความห่างไกลมันทรมาน ต้องอดทนฝึกหนักแค่ไหนข่มตานอนในคืนนิทรา ได้แต่มองจันทร์เปลี่ยนเป็นใบหน้าเธอ ความสุขของฉันคือการได้พบเธอ แม้วันนี้เราจะต้องไกล แต่ว่าฉันยังเชื่อใจเธอเสมอ ค่ำคืนเหน็บหนาวค่ำคืนเหน็บหนาวในคืนเหน็บหนาว คนรอมันไม่เคยท้อนะ รอกลับไปหาเธอที่รัก ราตรีที่มีเธอจันทร์ฉันรอวันนั้นไปพบเธออีกครั้ง เธอเองจะเป็นยังไงนะ จับปืนยืนตรงรอคำนับ มันเป็นหน้าที่ของฉันคนอยู่ทางนั้นเป็นห่วงกันหน่อยนะ และเป็นห่วงบ้างไหม ล่ะ ในวันที่จากลามันเหนื่อยเหลือเกิน เธอต้องสู้กับเวลาและจะเป็นทหารไทย ที่พร้อมจะรักษาหัวใจของเธอ ขอแค่เธออย่าผิดสัญญาเลย เธออย่าเปลี่ยนไปเธออย่าเปลี่ยนใจถึงจะอยู่ไกลแต่ว่าห่วงใยฉันก็เชื่อใจเธอจะไปไหนขอให้ปลอดภัยให้เธอจำไว้ฉันนะห่วงใยและถ้าหากเธอได้ฟังเพลงนี้ เธอก็คงจะไม่ต้องเหงา เพราะว่าเธอน่ะยังมีฉัน นับวันรอรอวันของเรา แค่ไม่อยากกลับไปเห็นเธอกับใคร ไม่อยากจบหลักสูตรทหารคนรอมันไม่เคยท้อนะ รอกลับไปหาเธอที่รัก ราตรีที่มีเธอจันทร์ฉันรอวันนั้นไปพบเธออีกครั้ง เธอเองจะเป็นยังไงนะ จับปืนยืนตรงรอคำนับ มันเป็นหน้าที่ของฉันคนอยู่ถึงนั้นคิดถึงกันหน่อยนะ คนรอมันไม่เคยท้อนะ รอกลับไปหาเธอที่รัก ราตรีที่มีเธอจันทร์ฉันรอวันนั้นไปพบเธออีกครั้ง เธอเองจะเป็นยังไงนะ จับปืนยืนตรงรอคำนับ มันเป็นหน้าที่ของฉันคนอยู่ทั้งนั้นเป็นห่วงกันหน่อยนะ